สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
มื้อนี้เนาะค่ะถ้าเสริมการแล้วเวียกแล้วงานแล้วการทุกอย่างหลักกันเลยพาพี่น้องมาล้อแวะเบิงสันอยู่นาเฮานี่ล่ะค่ะอยู่ทางนาเฮานี่เนาะพี่น้องก็เลยมาพอนี่ค่ะมาเบิ่งค่ะ อืม เก็บเห็ดไปน้ำดักกะสิบอกให้พี่น้องฟังไปน้ำเด้อค่ะนะดูพี่น้องนะ อืมบ่ได้เอาหยังมาเด้อสิมาอาบน้ำสิไปธุระอีกแล้วเมิดแล้วล่ะค่ะ งานศพเนาะค่ะงานขาวดำน้องสายพ่อเสียนะคะเพราะว่าเพิ่นบ่มีลูกบ่มีเมียเด้เพราะว่าครอบครัวสาวเสริมนี่เป็นคนเลี้ยงเบิ่งก็ได้ได้จัดงานก็ได้ได้เป็นเจ้าภาพหมด ทุกอย่างทุกอันทุกแนวแต่ว่าเฮ็ดงานเร่งด่วนเพราะว่าเพิ่นตายโหงเนาะค่ะเพิ่น อืม อืม ลองดูไปปั๊มเฮ้ย ออกจังมานี่เนาะ ว้ายงามเด้มึงดูปุ่นน่ะ มาเบิ่งกันอีกเนี่ยอืมมึงดูพี่น้องเหงานึงบนต้นไหนบำซิ่งไปหันเธอเบิ่งแล้วบ่
งานนี่ครับ
ครับนะว้ายหักตับงามนี่เนาะเอ้ยอดบ่ได้นี่ล่ะ นี่ ดูพี่น้อง ออกอีหลี ขันนั่นน้ำลงเด้อเอาเอาแดดแดดนี่มาเบิ่งมันมีผาดจังวะ มึงดูเนี่ย โอ้ ได้จากสองสามโลเนี่ยสิไปโอ้จิสิเน่ากับมีต้นบำเอ้ยโอ้บ่แม่นอันนั้นเห็ดตะปูด อืม นี่นี่นี่ โอ้ยตายไปเลย นี่นี่ นี่ออกอยู่โซนนี่ก็มีอยู่ นี่
เราหาไป
หาเหมือนกันพี่น้อง มันออกบ่ได้
ได้เหยียบเหยียบเห็ดเหยียบเห็ด
ไหน โอ้ยนี่เด้นี่เด้
ไม่ไกลไหม
อืม
เพี้ยไกลไปยังเพี้ย
มาโอ้ยมันดอกบ่ใหญ่เขาก็เลยบ่เห็น
เนี่ย
งามแท้ ก็บ่ได้เอามา โอ้ หมดเวลามันออกกันเนาะเอากระดอกกระเดือ เอาคักเอาเนี่ย อืม พี่น้องพูดนะดูค่ะ
ใช่
เนี่ยกำลังงาม
อืมสองดอก
อืม หุ่นกระดอกกระเดือพี่น้อง ขนาดบ่ายมาแดดคำเนี่ยอะไรนี่เนี่ย
นี่ครับ อยู่ใส่เหรอ
งามกระดอกกระเดือป่ามาเบิ่งอันนี้
โอ้
ดู สีดอกจุมพูนอยู่ค่ะ โอ้ ยังมาโศกดีแท้ คิดหอดเห็ดเอาอยู่ดิ เพิ่นอันนั้นเสียสุขเสริมจะเสริมเสีย ว่าสิอันนี้ก็อัดคลิปกับพี่น้องอยู่ยังไม่ได้อัดจักเทื่อมึงดู นะ
เลาะมาครับ อืม
ออกมือไหนปั๊มดูนะ นี่เนี่ย
อืม
โอ้ยเกือบกับว่ามา กับว่ามา
นี่ปะ ต้นเดียวมาพี่ก่อน โอ้คนไหนเป็นแน่นเลยเนาะ
อืม เกือบกับว่ามาเกือบกับว่ามาพี่น้องนี่นะมันมางามแต่ปุ่นนะเห็ดน่ะเป็นเงา เห็ดเป็นเงา เป็นเงา โอ้ งามเด้พุ่นนะ โอ้คิดฮอดเห็ดนี่เนาะ พี่น้อง
นี่เรามาให้
คิดฮอดเห็ดเด้ เห็ดหมอบ่ได้ไป จัดงานให้เราก็ซ้ำว่ามือที่สามเนาะ เมื่อวาน พี่น้องพุ่นนะ
นี่ครับ
พี่น้อง สามวันที่ไม่ได้มาดูเห็ด ดอกหนึ่งพี่น้องงามงาม โอ้ยสองดอก
ไก่เห็ดครับ ขึ้นมายังได้เก็บอยู่เลย ไก่หลายดอกตัวนี้ มันก็แม่นนึง นี่ครับ โอ้ย สามดอกครับคนละทางพี่น้อง ได้ปะเถอะ
ได้หอบหนึ่งจะดิ
โอ้แต่ก็ไปสอบอยู่โฮมมุน
ทำยุ่งเงิน
แบ่งกันไปครับคนละสิน
ช่วงนี้หนาดำหมด มันแดดจัด ใส่หนารถก็
ไปครับ
เห็ดค่ะ งามเด้อนะ ตื้มกันพี่น้องด้วยค่ะ ไปแบบพี่น้องดอกหนึ่ง
นี่ครับ
ดอกแล้วพี่น้องดอกหนึ่งเลยอยู่นี่ ฮะน้องดู กำลังงาม แล้วมันมาลงมาก็ได้รู้อยู่ดอกราคาว่ามันบ่ออกหลาย อันอยากลงมาเด้อยู่ปลายนาเขานี่ดิเนี่ย
อยู่นะ
นะ ดินบ้านเขานี่
ไป
บ่ได้
เอาละไปครับ ถือว่าหมานอยู่ครับเราไป นี่
พี่น้องดูค่ะดอกหนึ่ง กำลังออกอีหลีเนาะ
งามอยู่
ดูพี่น้องงามงาม เดี๋ยว พอนเพิ่นมีแก่อหย่างก็ แก่ขนาดพอได้ให้เลาะ อืม นะ โทโลอยู่ อืมงามปะจนเฒ่า จนแห้ง มีหยาก็แล้วบ่แห้งหลายเนี่ย
นี่มัน
เลยพี่น้องมึงดูค่ะงามกระดอกบ่มึงดูค่ะ
นี่นะ
อืมนี่แหละบ่ลงไปกะเฮ็ดจังไดเนาะ หาเอาไปยุบปลายนาเนี่ยค่ะ แวะมาจากบึดเพราะว่าในบ้านเมียนของเรียบร้อยหมดแล้วแม่ของแม่ครัวเนาะค่ะเพิ่นกะอันหยังก็ซอยเต็มที่ค่ะซอยกันคนละไม้คนละมืออีกอย่างถึงแบบว่า งานมันก็บ่แม่นงานใหญ่งานด่วนงานฉุกเฉินเนาะค่ะเอาเอาเป็นว่าไอ้หยังก็เฮาว่านะบัม สาวเสริมกะก่อนอื่นนะคะขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณพี่น้องที่ว่าสาวเสริมอาจจะตอบคอมเมนต์ยังบ่ทันเข้ามาอันยัง อันร่วมแสดงความเสียใจเนาะค่ะผู้ที่เพิ่นเสียก็เป็นน้องซ้ายเนาะประวัติของเพิ่นก็เลยค่ะเพิ่นเป็นน้องซ้ายพ่อสาวเสริมเด้อค่ะซึ่งนั้นนั่นเพิ่นก็เป็นอานั่นแหละค่ะแต่ว่าทางบ้านสาวเสริมเพิ่นจะเอิ้นกันอาวเนาะเธอเนาะบัดนี้ เราก็เสียชีวิตพื้นเพของเราปกติอยู่แล้ว เราก็อยู่บ้านเราเด้อค่ะเรามีบ้านอีกหลังนึงบ้านเก่าบ้านแก่บ้านของพ่อ บ้านของพ่อสาวเสริมนี่เนาะค่ะเขาเคยเห็นเทื่อนึงบ่บ่เขาเคยถ่ายเทื่อนึงบ่
แม่นตอนไปแจกของ
เออที่แม่นบ่
แม่น
เออตอนไปแก่เขาเทื่อนึงบ้านของพ่อบ้านพ่อบ้านแม่เพิ่นเนี่ยค่ะบ้านย่าสาวเฉิมเนาะบ่แม่นบ้านยายเพิ่นเอิ้น บ้านย่าสาวเฉิมบ้านปู่สาวเฉิม เราก็อยู่หั่นล่ะอยู่ผู้เดียวค่ะ อยู่คนเดียวไม่มีลูกไม่มีเมียมาหลายสิบปีแล้วล่ะซึ่งว่าครอบครัวสาวเฉิมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เพิ่นเป็นบ่าวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงมาแม่กับพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยเลี้ยงน้อง แม่ก็เป็นพี่สะใภ้บ่แม่นบ่เธอ
แม่นเด้อ
เออนั่นล่ะพี่สะใภ้ก็เลี้ยงมาแล้วก็ ปานนี้มา หลังๆมานี่เพิ่นก็คล้ายๆว่าเป็นคนติดเหล้านะคะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นแบบว่าเป็นคนยังบ่ถือว่าเป็นคนบ้าเด้เนาะ
แม่น
กะตอนที่บ่กินสุรามึนเมาเพิ่นก็เป็นคนปกติอยู่ค่ะมันก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็มีเพื่อนบ้านเนาะค่ะในหมู่บ้านของเฮาเนี่ย เพิ่นก็เบิ่งเรานั่นล่ะค่ะก็ซอยเวียกซอยงานเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาซอยเวียกซอยงานทางสาวเสริมนะค่ะเฮาก็บ่ได้ว่าอันนั้นเพราะเรามีความสุขอยู่กับผู้อื่นกันการ อิหยังก็ขนไม้ขนฟืนขนไฟก้นผักก้นหญ้าหรือว่าไปเล่นไปเที่ยวจังซี้เพิ่นก็เบิ่งเราอย่างดีเด้ค่ะอันนี้เฮาต้องขอบพระคุณผู้ที่เบิ่งเรานำเนาะบ่ำเนาะ
แม่นครับ
ก็ต้องขอบพระคุณหลายๆกะเราก็มีความสุขพร้อมจังซี่นะค่ะนั่นล่ะ ทางครอบครัวเฮาแต่ว่าบ่ได้ปะบ่ละเลยเด้อค่ะเจ็บป่วยเป็นไข้มาก็แม่นอ้ายคือเก่าอ้ายคือพ่อสาวเสมอเนาะค่ะก็แม่นพี่ชายคือเก่าก็แม่นพ่อหรือว่ารวมถึงแบบ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะก็แม่นพ่อหมดเด้อค่ะเพราะว่าเราก็จะเอาเงินไว้สัดส่วนไปให้ไปให้นะพ่อเราก็สิแยกแบ่งปันสัดส่วนไว้ให้ หรือว่าเราอยู่ในทะเบียนบ้านของสาวเสริมคือกันเนาะค่ะหรือว่าค่าสอบค่าศพหรือว่าค่าเงินฌาปนกิจของหมู่บ้านจังซี่ก็แม่นทางครอบครัวสาวเสริมเป็นผู้รับผิดชอบ เป็นคนรับผิดชอบชีวิตเราหั่นล่ะค่ะแค่แบบว่าเราบ่ได้มาอยู่นำสาวเสริมซื่อเราอันอิสระเนาะเรามาอิสระ ถึงมาอยู่กะอัน เอาง่ายๆว่าเพิ่นบ่มีความสุขซะ เพิ่นบ่ได้ว่าอันนั้นเพิ่นอยากอยู่กับผู้อื่นหั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็เลี้ยงเพิ่น ก็ถือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็แม่นเฮาหมดคือเก่า ทีนี้เพิ่นก็ กินเหล้าเฮาก็บ่ได้ติดตามชีวิตเพิ่นเด้ส่วนมีคนไปพ้อเลาก็ ตายคือจั่งสาวเสริมเอาภาพลงนั่นแหละเนาะเธอเนาะตายอยู่บ้านเรานั่นน่ะค่ะนั่นบ่แม่นทางถนนนะบ้านเราแต่ว่าคล้ายๆบ้านเพิ่น อันหยังก็ม้างออกหมดแล้วเราก็ไปเฮ็ดห้องไว้ต่างหากแล้วค่ะตัวนั้นเป็นตัวบ้านสมัยโบราณ นั่นล่ะเราก็นอนตายก็คล้ายๆว่าหัวใจล้มเหลวเนาะ
แม่นครับ
แพทย์เพิ่นก็นั่นทางญาติเฮาก็บ่ได้ติดใจเอาความหยังเพราะว่าเพิ่นก็เป็นจั่งซั้นของเพิ่นอยู่แล้วจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ สาวเสริมก็ด่วนโลดน่ะค่ะตื่นขึ้นมาก็แม่นอันหยังก็ ตื่นขึ้นมาก็แม่นรู้ข่าวก็ เพิ่นกะมันตรงวันศีลอยู่แต่ว่าเพิ่นกะว่ามันเป็นอิหยังบุเพิ่นบ่อยากให้เอาไว้เพราะว่าเพิ่นเอิ้นว่าตายโหงบ่เนาะเธอเนาะตายจังซี่เพิ่นกะกึ่งๆตายโหงกะตายโหงนั่นล่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ป่วยตายเฮาเฮาไหลตายหัวใจล้มเหลวตายทางบ้านสาวเสริมเพิ่นก็เลยบ่ บ่ให้จัดงานอัน อยู่ในบ้านเพิ่นก็เลยฟ้าวให้ออกไปโลดเนาะค่ะไปเผาโลดกะด่วนเลยสาวเสริมก็แล่นตลาด บ่มีผู้ใดได้ทายเพราะว่าในหูดังกะ ยุ่งกันกับการซอยงานซอยเวียกซอยงานคือกันนะครับพี่น้องบ่มีผู้ใดได้ข่าวก็เลยลงภาพแจ้งข่าวพี่น้องไว้ก่อนบ่เชื่อพี่น้องสิว่าสาวเสริมไปไสเนาะค่ะนั่นล่ะเรากลับไปสบายละครอบครัวจัดงานก็จัดอยู่ที่บ้านสาวเสริมเด้อค่ะพี่น้องจัดอยู่ที่บ้านงานจังซี่มันบ่มีเขาเอิ้นว่าหยังก็ มันเป็นงานซอยเนาะมันบ่แม่นงานเราเนาะนั่นล่ะ เราก็จัดงานให้เราอย่างสมเกียรติแล้วล่ะก็เรียบร้อยเลยเด้อค่ะจัดง่ายๆมีแต่พี่น้องป้องไปเฮาหรือว่าพี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็มาซอยกันซอยงานกะนั่นล่ะซอยกันไปคนละไม้คนละมือกะเสร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะเผามือเผามือวันที่สิบสาม เมื่อวานนี่ก็เก็บดูเนาะเถอะเนาะ มื้อนี้ก็แม่นอันเฮ็ดบุญแจกข้าวไปให้รถค่ะแต่ว่าเราเฮ็ดไปวัดโลดเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่ได้มีคนมาเพาะหรือว่ามาทำบุญนำเด้เราเฮ็ดแต่เอิ้นสังเอิ้นว่าสังฆทานซื้อเครื่องสังฆทานแล้วก็เฮ็ดอยู่วัดเลย แล้วก็ไปลอยอังคารเรียบร้อยแล้วก็แล้วมื้อนี้นะ แล้วเราส่วนกับเมียนเฮียนเมียนซานอยู่ในบ้านพุ่น เนาะ เฮียนยังบ่แล้วเพราะว่ามื้ออื่น บุญพระเวทอีกค่ะ มื้ออื่นบุญพระเวทมื้อแลงเราเสริมก็สิได้ไปอันหยังเก่าเนี่ยเพาะบุญเพิ่นอีกนิดเนี่ย อีหลี เถิงเสริมสิว่าสิเลยไปงานวันเกิดอันหยังก็ น้องยุดดีช่องอร่อยนัวอีกค่ะเบิ่งสิได้ไปบ่เนี่ยพี่น้องว่าเนี่ยค่ะเราเสริมสิเมื่อบ้านจำแจ้งเตียน อันนี้ก็ สิเมื่อครอบเพิ่นคือสิบ่ได้ไปมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นกับบุญบ้านบุญพระเวทบ้านสาวเสริมก็สิฝากสองเนาะค่ะนั่นล่ะ มีแต่บุญมีแต่งานให้เว้ากับพี่มอนกันอยู่ค่ะ เราก็ถือว่าไปสบายเลยเนาะค่ะทางสาวเสริมก็บ่ได้อิหยังมากมายกะ ชีวิตของคนเฮาก็จั่งซั้นล่ะ มีพบแล้วก็ต้องมีจาก ถ้าถามว่าค่าใช้จ่ายอิหยังส่วนหลายก็จะเป็นสาวเสริมนะคะ ก็จะเป็นของสาวเสริมหมดเลยเพราะว่า อ้ายน้องป้องปายเฮาก็บ่ได้มีเงินมีทางความเด้แต่ว่ามันก็มีเงินฌาปนกิจของหมู่บ้านก็ พอได้ใช้เนาะเถอะเนาะพอได้อันหยังก็พอได้ซื้อของ
แม่นพอได้ซื้อนั่นครับ
แล้วเราก็ต้องสำรองออกก่อน ว่าเฮาอัน หมู่บ้านของเราเฮ็ดประกันกันเฮ็ดประกันในชุมชนเนี่ยค่ะหมู่บ้านละเอ้ยหลังคาละร้อยเนาะ
ในราคาละร้อยครับ
หลังคาละร้อย
จบละร้อย
ศพละร้อยบ่แม่นหลังคาละร้อย ศพละหนึ่งร้อยบาทสมมุตินี้กับห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าหลังคาเรือนเออเอายังไงสี่หมู่บ้านห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าหลังคาเรือนเธอที่เข้าในอันนี้ ตามต่อ บ้านหนองยุงเพิ่นบ่ได้เข้าน่ะเนาะ
ไม่ดงยุงนำบ่
มันหนองยุงนำอยู่ดิ
สี่หมู่บ้าน
เออสี่หมู่บ้านบางคนเพิ่นก็บ่เข้าคือว่าล่ะ
แม่นคนเพิ่นบ่เข้า
นั่นล่ะค่ะก็ แล้วการแล้วงานแล้วสาวเฉิมกะ ออกมานาสิมาอาบน้องอาบน้ำเนาะค่ะก็เลย อดบ่ได้ อดบ่ได้ ไปซองดิบ่ได้ว่าจะไปเก็บ ไปซองเบิ่งกันนะมันสิมีบ่ซั่นเด้พี่น้องเบิ่งดูล่ะ สาวเฉิมกับเห็ดเนี่ย พี่น้องว่าเป็นจังได๋เอาผู้ใดก็เงิดนะมื้อนี้ไปร้อยสังฆทานเออไปร้อยสังฆทานไปร้อยอังคารบัดนี้ เอฟ ซี มันก็มาล่องเรือพอดีเพิ่นก็สาวเฉิมจะบ่ไปเก็บเห็ดบ่ซั่นนั่นล่ะสาวเฉิมก็ ถือซะว่าเพิ่นก็เป็นภาพจำของสาวเฉิมซะเนาะกับการเก็บเห็ดค่ะขอบพระคุณอีกครั้งเด้อค่ะเด้อพี่น้องที่ว่าเป็นห่วงเป็นใยเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากะสาวเฉิมก็ทยอยตอบเนาะค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะแล้วการแล้วงานคนอยู่กับสู่ต่อไปคือว่าเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ
บ่ล่ะสวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ